ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะใครที่เติมในเกมนะก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับเพราะว่าจะเติมได้ทั้ง เอ เอส และก็ เอ็น เอ นะครับราคาค่อนข้างถูกนะส่วนใครที่เล่น เอ เอส นะครับก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะก็จะเป็นบัตรราเซอร์ต่างประเทศนะครับได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับคุ้มมากๆนะ บทที่สี่ด่านที่สองนะครับด่านนี้เป็นการบินเก็บธงนะครับไม่ยากนะ ไอเทมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชำระล้างนะ
Everything I do so instinctive and so passionate.
กดเรทด้วยนะครับแล้วก็บินนะ
Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
ขอให้ดวงดีหน่อยเหอะ หุ้ยสวยว่ะ
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
แจ่มมากนะ
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
กดเรทครับ แล้วก็บิน บินไป ยังตำแหน่งนะครับที่มีเครื่องบินกระดาษนะ
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior.
ล้างได้หรือเปล่าเนี่ยครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอลองนะครับขอลองอันนี้อยากรู้นะครับ อ่าล้างไม่ได้ครับ บินอย่างเดียวนะ
Now that I've been put through hell,
สวยครับ
I never got anyone's help. I had to do it all myself.
กดผ่านเลยนะครับคนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะ กดเดินนิดนึงนะเพื่อเก็บเครื่องบินกระดาษนะ แล้วบินไปยังตำแหน่งต่อไปนะ เหมือนกันครับ บินดีๆนะครับระวังติดนะ
Consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and
กดผ่านครับ
I'm not here to save the day, that's for you to take away.
เฮ้ยโชคดีนะครับลมสวยนะ ผมคิดว่าน่าจะบินถึงอยู่นะครับ มาร์กเลยละกัน แปดสิบกว่าๆใช่ไหม เฮ้ยถึงพอดีเลยอ่ะ ก็ชนะแล้วนะครับไม่ยากนะ